สัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณเป็นผู้มีพลังของความเป็น Healer คือผู้ที่มีความสามารถในการบำบัดเยียวยาตนเองและผู้อื่น ไม่ใช่ผู้ที่ใครจะตามตัวได้เหมือนแพทย์ทั่วๆไป แต่พวกเขาจะปรากฏตัวได้เสมอในทุกสถานการณ์เมื่อเกิดเหตุการณ์บางอย่างที่ผลักดันให้ได้พบพวกเขา ซึ่งคุณก็อาจเป็นผู้หนึ่งที่มีพลังของความเป็น Healer ซุกซ่อนอยู่ก็เป็นได้ และหากคุณมีลักษณะที่เป็นธรรมชาติของ Healer ดังต่อไปนี้ แม้ว่าจะเป็นเพียงบางข้อก็ตาม คุณก็เป็นผู้หนึ่งที่มีพลังของความเป็น Healer ในตัว คุณเป็นผู้ที่ดูแลสุขภาพกายใจให้แข็งแรงอยู่เสมอ ผู้คนต่างพูดกันว่ามีความรู้สึกดีที่ได้อยู่ใกล้คุณ คุณและคนในครอบครัวรวมถึงผู้ที่มีความใกล้ชิดในทางกายภาพของคุณ ทุกคนล้วนมีสุขภาพแข็งแรงไม่ค่อยป่วยไข้ คุณหาวิธีที่จะปรับปรุงชีวิตของผู้อื่นเสมอ คุณอาจถูกมองว่าเป็นคนแปลกประหลาด คุณมีพลังของการเป็นผู้หยั่งรู้วาระจิตที่สูงมาก คุณอาจมีประวัติครอบครัวที่เคยเป็นแพทย์หรือ Healer คุณรู้สึกอึดอัดเมื่ออยู่ในที่สาธารณะหรือในสถานการณ์ที่มีผู้คนหนาแน่น คุณมีความเชื่อมโยงกับสัตว์และเด็กอย่างลึกซึ้ง คุณเป็นผู้ที่คนแปลกหน้าชอบเล่าเรื่องราวชีวิตของพวกเขาให้แก่คุณ คุณรู้วิธีเยียวยาแม้จะไม่ได้เรียนหรือฝึกฝนมาก็ตาม คุณรักความสันโดษ คุณสนใจผลึกคริสตัลและคุณสมบัติทางฟิสิกส์ของหินต่างๆ คุณสนใจวิทยาศาสตร์จิตวิญญาณ เช่นการฝังเข็มเรกิ หรือการเยียวยาด้วยแสง เสียงและหินสีต่างๆ คุณอาจมีอาการหนาวสั่นสะท้านในขณะที่อากาศอบอุ่น หรือมีความร้อนแผ่ออกจากร่างกายที่ฝ่ามือฝ่าเท้า คุณมีมุมมองที่แตกต่างจากคนอื่น คุณเคยประสบกับความเจ็บปวดครั้งใหญ่ในชีวิต เช่นการสูญเสียคนที่คุณรัก หรือมีประสบการณ์ใกล้ตาย คุณได้ผ่านการตื่นขึ้นของจิตวิญญาณกุณฑาลินี คุณเคยพบและผ่านค่ำคืนอันมืดมิดของจิตวิญญาณมาแล้ว คุณเป็นผู้มีประสบการณ์ในเรื่องลึกลับมากมาย ที่สำคัญที่สุด คุณคือจิตวิญญาณเก่าแก่ ดังนั้น คุณจึงจะไม่ใช่ทฤษฎีใดๆ หรือเส้นทางของใครในการตัดสินใจเลือกใช้ชีวิตในวันนี้และวันข้างหน้า เพราะคุณจะเป็นผู้ตัดสินใจเองว่าชีวิตของคุณจะไปในทิศทางใด เมื่อไหร่และอย่างไร